ถามว่าเงินบริจาคบัญชีเดียวกันใช่ไหมครับ
ความหมายหมายถึงว่า ผู้บริจาคจะนำบริจาคเข้าบัญชีเดียวกันหมายถึงอะไรครับ รบกวนสอบถามนิดนึง
ใช่ค่ะหมายถึงว่าเรามีแค่บัญชีเดียวแบบนี้ค่ะ
อ๋อใช่ครับอันนี้คือจุดประสงค์ของหลักของมูลนิธิเลยครับจะเปิดแค่ บัญชีเดียวที่รับบริจาคแค่บัญชีเดียวเท่านั้นแต่ว่าเราจะมีเขาเรียกว่าบัญชีกระแสคู่กันแต่ว่าบัญชีนั้นนะครับ มันเป็นแค่เหมือนกับว่าเปิดไว้แต่ไม่ได้ใช้แต่ว่าตอนเนี้ยที่เปิดใช้บริจาคอันเดียวเลยก็คือเป็นแค่ออมทรัพย์ของกสิกรไทยที่อยู่หน้าเพจเล่มเดียวเลขที่เดียวเท่านั้นแล้วก็ชื่อมูลนิธิเท่านั้นครับผม
โอเค ครับเวล
งั้นยุ้ยขอถามเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะพอดีเป็นเรื่องเดียวกันนะคะเพราะว่าจะมีถามเข้ามาทาง
ครับครับ
LINE แอดเหมือนกันว่าทำไมถึงใช้บัญชีเดียวแล้วก็เราจะบริหารจัดการเงินไปในแต่ละโครงการยังไงอะค่ะ
เยอะ
อันนี้น่าจะเป็นทาง ถ้าเป็นพี่ตุลตอบ
โอเคคือเหตุผลนะที่ตอนแรกเนี่ยตั้งใจเหมือนกันว่าจะมี ให้ครบทุกธนาคารแต่ก็มีผู้ให้คำแนะนำเพราะว่า ทำมูลนิธิมาก่อนนะ <laughs> บอกว่า มันยุ่งยากนะการจัดการไอ้บัญชีจากหลายๆธนาคารเนี่ยนะแล้วก็เวลาที่จะรับบริจาคอะไรแต่ละครั้งเนี่ยนะวิธีที่สะดวกที่สุดคือแจ้งบัญชีเดียวแล้วก็ มีมาที่เดียวเนี่ยเวลาตรวจสอบเวลาให้สำนักงานเขตยื่นตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยนะประจำปีเนี่ยมันง่ายและชัดเจน มีประตูทางเข้าทางออกเดียวเนี่ยนะเวลายามเฝ้าระวังเนี่ยหรือว่าตรวจสอบเนี่ยมันสะดวกกับทุกฝ่ายนะครับรวมทั้งตัวผู้บริจาคเองด้วยเพราะเดี๋ยวนี้คือโอนข้ามธนาคารก็ฟรีอยู่แล้วนะส่วนที่ว่า ไอ้โครงการ นะทำไมมีหลายโครงการแล้วแบ่งจัดสรรกันยังไงก็อย่างที่อธิบายไปช่วงต้นรายการนะครับว่าเราเอารากของปรัชญา ของมูลนิธิบูรณพุทธเนี่ยมาจากการที่เราร่วมกันสร้างพระประธานทั่วล่า คือแจกจ่ายถวายไป ไม่ว่าวัดไหนขาดนะต่างจังหวัดกันดารแค่ไหนเนี่ยเราดันด้นบุกบันเอาพระเนี่ยไปประดิษฐานให้นะจากที่ เดิมจะต้องเดินทางกัน50กิโลถึงจะได้กราบพระประธานเนี่ยเราเอาไปให้ถึงที่นะทีนี้คือพอเราเลิกโครงการพระประธานทั่วล่าแล้วมาหันมาทำมูลนิธินะครับเราก็ คือเอาเงินมาจากโครงการพระประธานทั่วล่าพูดง่ายๆนะมาเป็นตัวตั้งต้นแล้วเสร็จแล้วผู้บริจาคบอกว่าเอ๊ะมันรู้สึกอยากจะเจาะจงนะว่าทำบุญไปเรื่องไหนนะครับไอเนี่ยตรงนี้เราก็ถึงแบ่งเป็นโครงการให้ท่านเลือกแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยพอ บางโครงการเนี่ยนะเรา เรายังไม่ได้ทำเนี่ยเรามีโครงการเร่งด่วนอื่นนะ มาทำก่อนเนี่ยก็ พูดง่ายๆว่าใช้ปรัชญาเดิมเนี่ยนะคือเอาเงินบริจาคที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะมาบริหารจัดการให้เพิ่มพูน บุญขยายขอบเขตบุญออกไปนะในเรื่องอื่นๆแล้วพอเอามานำเสนอเนี่ยทุกท่านเนี่ยก็ไม่มีเสียงคัดค้านนะมีแต่เสียงอนุโมทนายินดีนะครับถ้าหากว่าได้ร่วมบริจาคมาตั้งแต่ต้นจะทราบตรงนี้จะเข้าใจตรงนี้นะ โอเคเนี่ยมีคนส่งมาทางเฟซนะบอกว่า คุณรวีวรรณนะบอกว่าได้รับเงินบริจาค ได้รับบริจาคจากมูลนิธิจริงนะครับเดี๋ยว ทำไมมันไม่ขึ้นมาเดี๋ยว นะ ขอนำมาให้ดู
ถ้าอย่างนั้นเบลขออนุญาตอ่านไป
โอเค
ค่ะ คุณรวิวรรณน่าจะภูเนียมนะคะบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่เคยได้รับอุปกรณ์ การแพทย์จากมูลนิธิในช่วงที่ขาดแคลนอุปกรณ์ได้ใช้จริงขอขอบพระคุณผู้ร่วมบริจาคทุกท่านและทีมงานบูรณพุทธค่ะ
โอเค นี่นะคือมีเฟซมีโปรไฟล์แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้อันนี้จริงๆก็เป็นหนึ่งใน ไม่รู้กี่โรงพยาบาลหรือว่ากี่สถานที่นะก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยยืนยันมานะ ใครมีอะไรจะเสริมไหมก่อนที่เดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่ช่วงถามตอบตามปกตินะครับ
ค่ะ เพื่อให้ผู้บริจาคได้เห็นภาพว่าสิ่งที่เราได้บริจาคไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเครื่องช่วยชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างเบลขออนุญาตเล่าแบบสั้นๆได้ไหมคะเพราะว่าบางทีเครื่อง
ครับเอาเลยครับ
บางเครื่องมันก็งงๆนะคะคืออย่างตัวแรกสุดเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่คุ้นที่สุดก็คือเครื่องช่วยหายใจก็เครื่องช่วยหาย
เอาของโรงพยาบาลอะไรเบลเดี๋ยวพี่จะได้เอาภาพมาประกอบ
อ๋อค่ะเครื่องช่วยหายใจนี่จะเป็นของโรงพยาบาล พะเยาค่ะพี่ตุล
โอเคก็โรงพยาบาลพะเยานะอันนี้เดี๋ยวภาพขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
เป็น ventilator 2เครื่องโอเคครับ
ใช่ค่ะ ก็เครื่อง ventilator เนี่ยปกติก็จะมีหลายราคามากๆเลยตั้งแต่แบบเบลเรียกของเบลเองนะว่าเล็กกลางใหญ่ เครื่องที่เราบริจาคเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นรุ่นเล็กค่ะแต่ว่าเป็นรุ่นเล็กที่ก็ทำงานได้แบบเรียกว่าครบครันประสิทธิภาพมันจะเป็นระบบ ที่เรียกว่าระบบคือการที่เอาลมเข้าไปในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันจะมีระบบที่เรียกว่าเป็น pressure กับเป็น volume ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ทำได้ ทั้งสองระบบเลยแล้วก็เป็นระบบที่เป็น stand alone ได้ด้วยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมาต่อท่อแบบยึดอยู่กับห้องใดห้องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีความคล่องตัวสูงแล้วก็เป็นเครื่องที่โรงพยาบาลสเปคมาตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าอยากจะได้ยี่ห้อนี้ก็คือเป็นยี่ห้อของประเทศอเมริกานะคะชื่อ Vela Plus ค่ะก็ตัวนี้เราได้ราคาที่แบบเรียกว่า ไล่เลี่ยกับราคาของเครื่องจีนเลยค่ะอันนี้คืออยากจะขอบคุณผู้ขายแบบสุดหัวใจเลยค่ะ
เราขอบคุณจริงๆเลยนะสำหรับ
ในขณะที่ ใช่
ทุกท่านนะครับที่ คือเครื่องมือพวกนี้เนี่ยถ้าใครทำจะรู้นะว่า มันแพงนะแต่ว่าที่เราได้มาเนี่ยคือมันถูกจริงๆนะโอเคครับเชิญต่อครับเบล
กุ๊กไก่มีอะไรคุณหมอกุ๊กไก่มีอะไรเสริมไหมคะ
พูดให้เห็นภาพอะค่ะว่าทำไมคนไข้โควิดถึงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะคือว่านึกถึงเวลาเราจมน้ำอะค่ะคือปอดเรามันแลกเปลี่ยนก๊าซไม่ได้ตัวเครื่องช่วยหายใจเนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวที่อัดลมอัด pressure เข้าไปอย่างที่พี่เบลว่าแล้วก็ช่วยให้ ปอดมันแลกเปลี่ยนก๊าซได้ค่ะทีเนี้ยตัวที่เราเลือกเนี่ยค่ะคือเราจะเห็นว่ามันมีโรงพยาบาลสนามใช่ไหมคะโรงพยาบาลสนามเนี่ยมันจะไม่มี pipeline ที่จะต่อท่อลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องตัวเนี้ยที่ทางทีมงานเลือกมาเนี่ยจะสามารถใช้ที่โรงพยาบาลสนามได้ด้วยถ้าในกรณีที่จำเป็นจริงๆค่ะ
โอเค นะเสร็จแล้วก็มีเครื่องติดตาม สัญญาณชีพใช่ไหมเบล
ใช่ค่ะงั้นถ้าอย่างนั้นขอให้คุณหมอกุ๊กไก่ช่วยอธิบายต่อเลยจะดีกว่าค่ะ
โอเค ทำไมต้องมีเครื่องติดตามสัญญาณชีพ
ตัวก็คือสัญญาณชีพนะคะก็คือมันก็จะมีความดันใช่ไหมสัญญาณว่าคนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะคะก็คือภาษาหมอเขาก็เรียกสัญญาณชีพเหมือนอย่างเวลาผู้ป่วยที่นอนอยู่อะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่เป็นอะไรเพราะเห็นเขานอนอยู่แต่ว่า
<laughs> จริงๆ
อีเครื่องวัดพวกเนี้ยมันจะ
เออ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะเครื่องวัดพวกเนี้ยมันจะช่วยให้เรารู้ว่าเฮ้ยนอนนอนอยู่เนี่ยนอนอยู่แบบปกติหรือนอนอยู่แบบ ไม่ปกติแล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นความดันต่ำไหมชีพจรเร็วหรือเปล่าซึ่งถ้าหมอรู้พวกนี้ไวนะคะมีเครื่องวัดสัญญาณชีพมีเครื่องมอนิเตอร์พวกนี้ไวเนี่ยก็จะทำให้หมอเนี่ยช่วยคนไข้ได้ไวขึ้นค่ะอย่างเช่นแทนที่จะปล่อยให้เป็นหนักแล้ว
อืม
ก็เฮ้ยเราช่วยตั้งแต่เป็นน้อยๆมันก็ช่วยเรียกว่าประหยัดงบประมาณมากกว่าไม่ต้องไปช่วยตอนเป็นหนัก
คือทีนี้จะไปติดให้ใครเนี่ยมันก็จะดูอาการได้ตั้งแต่แรกใช่ไหมว่าคนเนี้ย
ใช่ค่ะ
มันควรจะติดหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเนี่ยเผลอไปแป๊บเดียวเนี่ยดูเหมือนกับนอนปกติจริงๆแล้วไม่หายใจแล้วอะไรแบบนั้นน่ะใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เหมือนอย่างทำไมอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยมันถึงต่างจากอยู่ที่บ้านเพราะว่ามันมีเครื่องมือมอนิเตอร์พวกนี้ค่ะแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยเราเขาเรียกว่าถ้าภาษาหมอก็
อืม
early detection คือรู้ตั้งแต่แรกๆแหละว่าเริ่มผิดปกติแล้วนะฉันจะได้ช่วยเหลือทันแบบนี้ค่ะค่ะ
เออเบลแล้วอย่างไอโรงพยาบาลพะเยาเนี่ยก็คือมีคน refer มาเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะก็อย่างโรงพยาบาลพะเยานี่ก็คือเคสแบบเยอะคือจะเป็นโรงพยาบาลขนาดเดียวกับประมาณของนราธิวาสราชนครินทร์ที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะคือถ้าจำไม่ผิดจะมีประมาณ400เตียงก็เป็นโรงพยาบาลยังไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าใหญ่ที่สุดแต่ว่าก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีที่ refer มาจากจังหวัดรอบข้างๆค่อนข้างเยอะทีนี้พอมีเคสโควิดเนี่ยเครื่องคือทีมงานเราเนี่ยต้องขอขอบคุณน้องโบที่อาทิตย์ที่แล้วมาคุยมากๆคือเรียกว่าโทรสอบถาม เรียกว่าทุกวันเลยค่ะว่าวันนี้เครื่องมีพอใช้ไหมขาดเท่าไหร่เพื่อที่จะรู้จริงๆค่ะว่าโรงพยาบาลจริงๆเนี่ย ขาดกี่เครื่องกันแน่แบบเอ๊ะเราจะบริจาคมากเกินไปหรือเปล่าหรือเราบริจาคน้อยเกินไปหรือเปล่าคืออยากจะให้แบบพอดีกับสถานการณ์เพื่อที่ว่าเราก็จะได้เหลืองบเนี่ยไปช่วยกับที่อื่นด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้น้อยเกินกว่าที่จะไป support ความ การช่วยชีวิตของคุณหมอได้แบบนี้ค่ะ
โอเคแล้วต่อมาโรงพยาบาลปางมะผ้า นะ เบลพูดถึงเลยครับ
ปางมาผ้าอันนี้ก็เป็นเครื่องกระตุกหัวใจที่เป็น topic หลักของที่ ใน status เช้าเมื่อเช้านี้นะคะก็เป็นเครื่องที่เอาไว้ช่วยชีวิตฉุกเฉินนะคะอันนี้เดี๋ยวขอเชิญคุณหมอกุ๊กไก่อีกทีหนึ่งค่ะ
อันนี้ที่ตามชื่อเลยค่ะเขาบอกว่าเครื่องกระตุกหัวใจแต่กุ๊กไก่ฟังแล้วกุ๊กไก่ก็แบบรู้สึกเศร้าเสียใจมากนะคะเพราะว่า เอาจริงๆเครื่องนี้เนี่ยตามห้างบางห้างยังมีเลยค่ะแต่ทำไมในโรงพยาบาลไม่มี คือ ฟังแล้วมันก็รู้สึกแย่นะคะคือเครื่องนี้มันก็เป็นถ้าเคยเห็นในหนังอะค่ะที่แบบเอาตัวแผ่นไฟฟ้าเนี่ยวางแปะแล้วก็ใช้ไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปกระตุ้นให้หัวใจมันกลับมาเต้นอีกอะค่ะซึ่งตัวเนี้ยถ้าเรายิ่งทำเร็วโอกาสกลับมามีชีวิตของคนไข้ก็จะยิ่งสูงอะค่ะแล้วคือราคามันไม่ได้แบบ หลายแสนนะคะคือแบบเสีย
คือกาหมอที่ตายไปเนี่ยมูลค่าในตัวท่านเนี่ยไม่รู้กี่ล้านนะกี่สิบล้านมันประมาณไม่ได้นะว่าชีวิตของหมอคนหนึ่งเนี่ยหมอดีๆเนี่ยมันเท่าไหร่นะคือกะไอ้เงินแค่ไม่กี่บาท ก็เสียดายจริงๆแล้วก็ พอได้ยิน คืออะไรแบบนี้เนี่ยมันรู้สึกจุกอะนะแล้วก็ คือก็ยื้อกลับคืนมาไม่ได้แล้วแต่โอเคท่านก็คงไปดีของท่านนะ ก็สบายกว่าโลกนี้เยอะแหละ
คือจะบอกว่าเครื่องนี้สำคัญขนาดไหนก็คือสำคัญขนาดที่ตะกี้คุณแมวได้อธิบายไว้ค่ะว่าท่านที่ช่วยชุดท่านที่ช่วยคุณหมอที่เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นคุณหมอเหมือนกันเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าท่านรู้หลักการในการช่วยเหลือชีวิตคนเนี่ยดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งเนี่ยพึงจะทราบแล้วแต่ว่าด้วยความที่ขาดเครื่องมือแบบนี้ค่ะก็ยังไม่สามารถที่จะยื้อหัวใจยื้อชีวิตของคุณหมอเอาไว้ได้
โอเคโรงพยาบาล นราธิวาสราชนครินทร์นะครับ อ่าเบลเชิญเลยครับ
ของนราธิวาสราชนครินทร์นะคะก็จะเพิ่มมาอีก2ตัวค่ะคือนอกจากจะมีตัวของเครื่องติดตามสัญญาณชีพนะคะก็จะมีตัวเขาเรียกว่า infusion pump คือภาษาไทยจะยาวหน่อยเขาเรียกว่าเครื่องควบคุมการให้สารละลายทางหลอดเลือดดำแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า syringe pump นะคะก็คือเครื่องควบคุมการให้สารละลายด้วยกระบอกฉีดยาเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณหมอกุ๊กไก่ค่ะ
ก็เป็นเหมือนที่เวลาเราไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะเราให้น้ำเกลือคนไข้ใช่ไหมคะให้น้ำเกลือแล้วมันมีให้ทั้งน้ำเกลือให้ทั้งยา สองเครื่องเนี้ยก็คือจะเป็นเครื่องที่เราเอามาใช้ว่าเราจะให้น้ำเกลือเนี่ยในอัตราเร็วที่เท่าไหร่นะคะ infusion pump เนี่ยก็คือจะช่วยให้คุณหมอเนี่ยสามารถที่จะให้น้ำเกลือในอัตราที่เหมาะกับที่คนไข้ต้องการอย่างเช่นถ้าคนไข้ช็อก เราต้องให้น้ำเกลือเร็วๆนะคะเครื่องนี้เราก็จะสามารถบอกได้เลยว่าเฮ้ยให้กี่หยดต่อนาทีให้ปริมาณเท่าไหร่เพื่อที่จะให้มันทันกับที่คนไข้เสียไปนะคะส่วนตัว syringe pump ก็คือให้ยาว่าจะให้กี่ซีซีในเวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะพวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่หมอเขาก็ใช้กันอยู่เป็นประจำนะคะซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะลำบากตรงที่บางทีเนี่ยเวลาคนไข้ขยับนะคะบางทีเวลาที่เราให้น้ำเกลือเนี่ยถ้าคนไข้ขยับเนี่ยความเร็วของพวกน้ำเกลือเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยตามลักษณะเส้นนะคะเพราะว่าเส้นเลือดคนเราเวลาขยับเปลี่ยนท่าเนี่ยน้ำเกลือมันก็จะไหลช้าเร็วต่างกันซึ่งมันก็จะทำให้ไม่ได้ปริมาณสาร หรือยาอย่างที่เราต้องการค่ะสองเครื่องนี้ก็จะช่วยให้แพทย์กับพยาบาลเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วคนไข้ก็จะได้รับการรักษาที่ดีขึ้นค่ะ
ก็
อาจจะส่งว่าทำไมบริจาคแบบอย่างละ5เครื่อง5เครื่องแบบเยอะเยอะเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือว่าอย่างคนไข้โควิด1คนนะคะเท่าที่คุยจากกับคุณหมอที่โรงพยาบาลมานะคะคือไม่ได้ว่าให้ใช้ยาตัวเดียวมันต้องใช้ยาหลายตัวค่ะเพราะฉะนั้นคนไข้1คนเนี่ยอาจจะต้องใช้เครื่องแบบ3เครื่องบ้าง4เครื่องบ้างบางคนอาจจะถึง7เครื่องคือแล้วแต่ว่าเขาอะจะต้องรักษาด้วยยาอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยมีความขาดแคลนค่อนข้างเยอะมากในตอนนี้ค่ะ
อันนี้ทั้งหมดก็เป็นการนำเอา รายละเอียดนะครับว่าเราได้จัดสรรเงินของพวกท่านเนี่ยไปใช้ ช่วยชีวิตคนยังไงนะแล้วก็เดี๋ยวจะทยอยนำมา บอกเล่านะครับแล้วก็ ให้เห็นภาพนะ เดี๋ยวต่อไป
มีอีกหนึ่งค่ะที่คุณก่อนที่จะไปอันนี้อยากจะเล่าสั้นๆก็คือมันจะมีเครื่องอีกตัวหนึ่งที่จริงๆเราก็เล็งเอาไว้แบบเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ดีมากนะคะปรากฏว่าขาดตลาดทั่วโลกอะค่ะก็คือทางร้านบอกว่าเร็วที่สุดเลยเนี่ยที่จะส่งมาได้ก็คือ180ถึง270วันคือจะบอกว่าเครื่องพวกนี้คือ
ครับ ครับ โอ้โห
ก็ไม่ทราบว่าในที่สุดเนี่ยจะมีพอถึงแม้เรามีเงินเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะมี
อืม
เครื่องพอที่มา ใช้ช่วยชีวิตคนจริงๆหรือเปล่าด้วยซ้ำอะค่ะ
อืม โอเค นะถ้า ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าสู่ช่วงของการถามตอบในรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านตามปกตินะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการ ปฏิบัติธรรมนะครับเจริญสติหรือว่าจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินบริจาคนะหรือจะมีใครอยากจะเป็นเจ้าภาพนะฮะเรายินดีนะครับคืนนี้เราเปิดทั้งสองอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาคนะฮะ